The Truth เจาะลึกจริง
รัสเซียเอาคืนหนักค่ะ พุ่งเป้า สาม ภูมิภาคยูเครน ไล่ทุบอาวุธนาโต้หลังโจมตีใจกลางเบลโกรอด จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะ สามสิบ ธันวาคม หกหก เว็บไซต์ Top War ได้รายงานว่ากระทรวงกลาโหมเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับกระสุนที่ระบอบเคียฟใช้โจมตีใจกลางเบลโกรอด ข้อความระบุว่าเราขอเตือนคุณว่าผลจากการโจมตีเบลโกรอดทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสี่ คน จำนวนผู้บาดเจ็บเป็นหลายสิบรายกระทรวงกลาโหมของประเทศรายงานว่าระบอบการปกครองของเคียฟโจมตีเบลโกรอดด้วยขีปนาวุธอันเดอร์สองลูกที่มีหัวรบแบบคลัสเตอร์เช่นเดียวกับจรวดหลายลูกที่ยิงจากเช็คแวมไพร์ เอ็ม แอล อาร์ เอส ซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธที่ผลิตโดยนาโต้กระทรวงกลาโหมยังกล่าวว่าจรวดและกระสุนส่วนใหญ่ถูกสกัดกั้นแต่ว่าบางส่วนกลับเกิดระเบิดขึ้นในใจกลางเมืองระบอบการปกครองของเคียฟซึ่งก่ออาชญากรรมนี้กำลังจะพยายามหันเหความสนใจจากความพ่ายแพ้ในแนวหน้าแล้วก็ยังกระตุ้นให้เรากระทำการที่คล้ายกันเราเน้นย้ำว่ากองทัพรัสเซียทำงานเฉพาะในสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารและโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งเหล่านั้นเท่านั้นเราก็เลยยังจะต่อสู้ต่อไปและอาชญากรรมนี้จะไม่ได้รับการลงโทษแต่ความคิดเห็นนี้ก็ปรากฏกับสื่อต่างประเทศว่าในเคียฟตอนนี้พวกเขาจะรอดูอย่างกระวนกระวายใจเพื่อที่จะดูว่ารัสเซียจะตอบโต้อย่างไรในคืนที่กำลังจะมาถึงหลังจากการโจมตีของยูเครนที่ตอนกลางของเบลโกรอดกองทหารรัสเซียกำลังโจมตีเป้าหมายของรัฐบาลเคียฟในพื้นที่ชายแดนมีรายงานว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธไปยังเป้าหมายในคาคอฟและในภูมิภาคตามข้อมูลล่าสุดระบุว่ากองทัพรัสเซียได้โจมตี เอ็ม แอล อาร์ เอส หลายแห่งรวมถึงอาวุธที่ผลิตโดยชาวตะวันตกในคาคอฟและทางตอนเหนือของเมืองค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ว่าในบรรดาระบบจรวดของศัตรูที่ถูกทำลายนั้นเป็นเวมไพร์เช็ครูปแบบเดียวกับที่ศัตรูใช้ในการโจมตีซึ่งเป็นที่เปิดเผยต่อชาวเบลโกรอดในปัจจุบันการโจมตีด้วยปืนใหญ่ได้ดำเนินการกับสิ่งอำนวยความสะดวกของบุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานของกองทัพยูเครนและหน่วยบริการทางชายแดนของยูเครนในภูมิภาคเชอร์นิฮิฟโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังความมั่นคงของยูเครนประสบความสูญเสียในพื้นที่ของเมืองเซมโยนอฟกาเพจสาธารณะของยูเครนได้เขียนคำเตือนเกี่ยวกับการโจมตีทางอากาศทางตอนใต้ของยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงกองโดรนจะได้ยินในน่านฟ้าเหนือภูมิภาคนิโคลิฟโดรนอย่างน้อยสองลำกำลังมุ่งหน้าไปที่สนามบินทหารนิโคลิฟและก็ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับผลของการมาถึงที่นั่นโดยกระทรวงกลาโหมของรัสเซียสัญญาว่าจะไม่ละทิ้งอาชญากรรมที่เกิดขึ้นโดยการกระทำของระบอบการปกครองของเคียฟที่กระทำต่อพลเรือนในเบลโกรอดโดยไม่ได้รับการลงโทษและยังมีรายงานอีกว่าที่ปรึกษาของเซเลนสกี้นายมิคาอิลโปโดยักกล่าวว่าสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากได้สำหรับกองทัพยูเครนได้พัฒนาขึ้นที่แนวหน้า เช่นเดียวกับคำกล่าวที่น่ากังขามากขึ้นจากพันธมิตรชาวตะวันตกว่าเคียฟยังคงมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะรัสเซียได้ ในระหว่างการสัมภาษณ์เมื่อเร็วๆนี้เขาก็ถูกถามว่าเขานึกถึงภาพตัวเองเข้าไปร่วมในการเจรจาสันติภาพกับสหพันธรัฐรัสเซียครั้งต่อไปหรือไม่ ซึ่งโปโดยักค่ะก็ตอบว่าจะไม่มีการเจรจาใดๆ อย่างน้อยก็ในความหมายของพวกเขาจะต้องมีคำขาดที่มอสโกจะต้องยอมรับในขณะเดียวกันเขาเสริมว่าเงื่อนไขต่างๆจะถูกเสนอให้ผู้นำประเทศของเราในระดับสูงสุด นอกจากนี้โปโดยักยังแสดงความมั่นใจว่ายูเครนจะเอาชนะรัสเซียได้อย่างแท้จริงในสงครามครั้งนี้ และยิ่งไปกว่านั้นตามที่เขาพูดเขายังมีความลังเลและเกิดข้อขัดแย้งขึ้น ในที่สุดพันธมิตรตะวันตกจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นให้กับยูเครน เนื่องจากพวกเขาจะเข้าใจว่าไม่มีทางต่อต้านรัสเซียได้ หากกองทัพยูเครนนั้นจะต้องพ่ายแพ้ในที่สุดที่ปรึกษาของเซเลนสกี้ก็พูดถึงผู้นำยุโรปบางคนด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเรียกนายกรัฐมนตรีฮังการี วิกเตอร์ ออร์บาน ว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจ ดังที่โปโดยักกล่าวเอาไว้ เขาชอบศึกษาจิตวิทยาของผู้คนอย่างแท้จริง และในเวลาเดียวกันออร์บาน ซึ่งถูกกล่าวหาว่าทำร้ายสหภาพยุโรป ประเทศของเขาก็เป็นสมาชิกอยู่นั้น เป็นที่สนใจของเจ้าหน้าที่เคียฟเป็นพิเศษ ฮามาสสอยโดรนสอดแนมอิสราเอลร่วงพุ่งเป้าผบ.ทหาร ทำระบบสั่งการภาคพื้นดินรวน สืบเนื่องจากเมื่อวานค่ะ สามสิบ ธันวาคม หกหก เบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุว่า สงครามอิสราเอลกับฮามาสจะลากยาวไปอีกหลายเดือน ขณะที่เน้นย้ำคำประกาศกร้าวว่าจะกำจัดพวกนักรบปาเลสไตน์พ้นไปจากฉนวนกาซาในคำประกาศจะพาตัวประกันอิสราเอลทุกคนที่ยังถูกควบคุมตัวในฉนวนกาซากลับบ้าน เนทันยาฮูกล่าวว่ากองทัพกำลังพัวพันในการสู้รบที่ซับซ้อน และต้องการเวลาสำหรับบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ สงครามจะเดินหน้าต่อไปอีกหลายเดือนจนกว่าฮามาสจะถูกกำจัดและก็ได้ตัวประกันกลับมา เนทันยาฮูกล่าวระหว่างแถลงข่าว เรารับประกันว่ากาซาจะไม่เป็นภัยคุกคามกับอิสราเอลต่อไป เขาระบุพร้อมกับบอกว่าปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในดินแดนปาเลสไตน์แห่งนี้ ได้สังหารพวกนักรบไปแล้วราว แปดพัน คน เรากำลังตัดทอนศักยภาพของฮามาสทีละขั้นทีละขั้น เราจะกำจัดพวกผู้นำของพวกเขาเช่นกัน ต่อมาค่ะวันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก Blockdit World Update ก็ได้โพสต์ข้อความถึงสถานการณ์การสู้รบว่าด้วยอิสราเอลทำสงครามมานาน แปดสิบสี่ วัน สต็อกอาวุธก็เลยหมด เลยขอซื้อจากสหรัฐเพิ่มเติมตลอดเวลา โดยผู้นำสหรัฐก็เพิ่งจะลงนามคำสั่งบริหารเลี่ยงมติสภาคองเกรสขายกระสุนปืนใหญ่และกระสุนปืนให้กับอิสราเอลมูลค่ารวมประมาณ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ อาวุธเหล่านี้ใช้สำหรับอาคารบ้านเรือน ชาวปาเลสไตน์เพื่อที่จะแย่งชิงดินแดน ก่ออาชญากรรมสงครามล้างเผ่าพันธุ์พลเรือนชาวปาเลสไตน์ไปกว่า สองหมื่น ราย บาดเจ็บอีกกว่า ห้าหมื่น ราย โจมตีอาวุธใส่ขบวนรถบรรทุกช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมองค์กร ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ของสหประชาชาติเพื่อส่งเสบียง ด้วยรถถังของอิสราเอลมีระบบ Trophy Active Protection ที่ใช้สกัดอาวุธโจมตี แต่ว่ามีจุดอ่อนก็คือตรวจจับและสกัดกั้นอาวุธที่อยู่ห่างออกไปเกิน ห้าสิบ เมตรเท่านั้น แต่ไม่มีประสิทธิภาพกับอาวุธที่ยิงจากระยะใกล้มากในเขตเมือง ทหารปาเลสไตน์ก็เลยโจมตีที่ระยะประชิด เช่นนำบอมไปวางบนจุดอ่อนตัวรถ แล้วก็การยิงจรวด อาร์ พี จี จากระยะใกล้จ่อประชิด อัดเข้าไปที่ป้อมปืน ทำให้ระบบโทรฟี่ไม่ทำงานสกัดกั้นการโจมตี ซึ่งต้องเสียรถถังไป กองพลน้อยอากัสซามทัพฮามาสได้เผยแพร่การยิงขีปนาวุธจำนวนมาก จากทางตอนเหนือของเขตกาซาที่กองทัพอิสราเอลแตกทัพถอนทหารหนีออกไปแล้ว จรวดก็มุ่งตรงไปยังพื้นที่ยึดครองของอิสราเอลที่ภาคใต้และภาคกลาง เมืองใหญ่ที่แทบจะร้างผู้คนกล้าจะอยู่อาศัย วันที่ผ่านมาพันเอกเอเรียน โยฮานายผู้บัญชาการกองพัน เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด และคณะนายทหารผู้บังคับบัญชาที่เคยถ่ายรูป โชว์พาวทำลายอาคารในกาซาถูกทหารปาเลสไตน์ต้อนปิดล้อมหนีเข้าไปหลบในบ้าน พวกเขาก็เลยกลับบ้านในถุงปุ๋ยยกแก๊ง ในแต่ละวันรถถังแล้วก็ยานเกราะอิสราเอลและรถขุดดินถูกซุ่มโจมตีทำลายตลอดทั้งวันทั้งคืนด้วยจรวด อาร์ พี จี โดรนทิ้งระเบิดและสไนเปอร์โผล่จากอุโมงค์แล้วก็ซากปรักหักพังเหมือนพรานนักล่า มุ่งทำลายระดับผู้บังคับบัญชาข้าศึกทำให้ระบบสั่งการเป็นอัมพาต นิตยสารอาวุธอเมริกันรายงานว่ากระสุนจรวดอัลยัสซิน หนึ่งศูนย์ห้า ที่มีราคาลูกละร้อยดอลลาร์เป็นอันตรายที่สำคัญต่อรถถังเมอร์คาวาสี่ ราคาคันละ เจ็ด ล้านดอลลาร์ของอิสราเอล ก่อให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ มีประสิทธิภาพมากกว่ากระสุนทำลายของรถถังสมัยใหม่ที่ผลิตจากอังกฤษ อิสราเอลได้เปรียบเฉพาะสงครามทางอากาศ ขณะนี้อาวุธต่อต้านอากาศยานแซม สิบแปด ของรัสเซียที่ฝ่ายทหารปาเลสไตน์ใช้กำลังเปลี่ยนสถานการณ์สงครามภาคพื้นดินไปด้วย เพราะในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาก็สอยเฮลิคอปเตอร์ โดรนสอดแนมตกสามลำ ซึ่งเป็นพัฒนาการรบภาคสนามที่ทำให้ภาคพื้นดินอิสราเอลอ่อนแอลงไปด้วย โดรนสกายลาร์กสอง อิสราเอลที่ถูกฝ่ายทหารฮามาสยึดระหว่างบินทำภารกิจข่าวกรองทางตะวันตกของเบธฮานูนในตอนเหนือกาซาทำให้ทหารภาคพื้นดินเสมือนตาบอด เพราะไม่รู้ชัยภูมิสู้รบ ผลจากการสู้รบที่มีชัยชนะต่อกองทัพอิสราเอลจึงสั่งทหารแตกทัพถอนตัวหนีออกจากเมืองชูจายะทางตอนกลางกาซาทำให้ชาวปาเลสไตน์ดีใจ เดินทางกลับมายังถิ่นฐานของตนเองอีกครั้ง นับเป็นความพ่ายแพ้สงครามรอบที่สองในเมืองนี้ในรอบ สิบสอง ปีของอิสราเอล วิเคราะห์ว่าสงครามผ่านมา แปดสิบสี่ วัน ฝ่ายกองกำลังผสมอิสราเอลที่ใช้อาวุธสหรัฐกำลังโดนยำจากอาวุธราคาถูกจนทหารแตกทัพหนีหลายจุดหลังปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝ่ายปาเลสไตน์จะรุกยึดคืนพื้นที่ได้เพิ่มขึ้นอีกแน่นอน สหรัฐถึงกับอึ้ง เยเมนลูบคม ดวลเดือดนานค่อนวัน อาวุธสุดล้ำเกินคาด จากกรณีเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกหก สำนักข่าวต่างประเทศ รายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ว่าศูนย์บัญชาการภูมิภาคกลางของสหรัฐหรือเซนต์คอม ออกแถลงการว่าเรือพิฆาต ยู เอส เอส เมสัน ซึ่งติดตั้งระบบต่อต้านขีปนาวุธชั้นอาลีเบิร์ก สกัดขีปนาวุธลูกหนึ่ง และโดรนอีกลำหนึ่ง ซึ่งออกมาจากภูมิภาคทางตอนใต้ของทะเลแดง ฐานที่มั่นของกองกำลังฮูตีในเยเมน เหตุการณ์ดังกล่าวนับเป็นความพยายามก่อเหตุในทะเลแดงครั้งที่ ยี่สิบสอง ของกลุ่มฮูตี นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ตามข้อมูลของฝ่ายความมั่นคงสหรัฐ และไม่มีเรือบรรทุกสินค้าที่กำลังเดินผ่านทางทะเลแดงในช่วงเกิดเหตุได้รับผลกระทบ ทางด้าน Blockdit World Update ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความรายงานสถานการณ์การปะทะกันระหว่างสหรัฐและเยเมน โดยบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกหก ที่ผ่านมามีรายงานจากทั้งฝ่ายกองทัพฮูตีเยเมน และกองบัญชาการกลางสหรัฐตรงกันว่าทั้งสองฝ่ายสู้รบกันด้วยอาวุธลูกยาวที่รุนแรง และใช้เวลานานที่สุดในยกเดียวถึง สิบ ชั่วโมง ถือเป็นการดวลเดี่ยวต่อเดี่ยวที่วัดฝีมือกันจริงๆ เริ่มจากเยเมน ทยอยปล่อยโดรนพีชีพ สิบสอง ลำยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือ ห้า ลูก และยิงขีปนาวุธร่อนอีก สอง ลูกผ่านทะเลแดง ระยะทางราว หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร มีเรือรบสหรัฐลอยลำอยู่เป็นระยะกว่า สี่ถึงหก ลำ เป้าหมายโจมตีทางใต้ของอิสราเอล ทหารเรือสหรัฐต้องใช้ความสามารถอย่างหนักในการใช้ระบบเรดาร์ตรวจจับและจรวดคอยขึ้นสกัดอาวุธเยเมน แต่บางชุดหลุดยาวไปถึงชายทะเลอียิปต์ซึ่งสกัดกลางอากาศได้ เสียงการต่อสู้จากจรวดและระเบิด ดังต่อเนื่องนานถึง สิบ ชั่วโมงอย่างน่าระทึกใจ กองทัพสหรัฐถึงกับอึ้งเพราะไม่เคยเจอคู่ต่อสู้ที่ดวลหมัดเดี่ยวต่อเดี่ยวกันได้ยาวนานค่อนวันขนาดนี้ เว็บไซต์ American Quincy Institute ถึงกับรายงานการันตียืนยันว่ากองทัพฮูตีเยเมนไม่ธรรมดา จัดเป็นหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งและดีที่สุดในภูมิภาคตะวันออกกลาง แม้อาจจะไม่ถึงขนาดดีที่สุดในโลก แต่การปฏิบัติการโจมตีปะทะแบบดวลเดี่ยวกันในทะเลแดงไม่เคยมีชาติใดทำกับสหรัฐในขนาดนี้มาก่อน แสดงให้เห็นเชิงประจักษ์ว่าเยเมนจะกลายเป็นมหาอำนาจระดับภูมิภาคในอนาคต ขณะนี้เยเมนได้รับความนิยมจากชาวอาหรับและก็นานาชาติ เนื่องจากมีจุดยืนแน่วแน่ในสงครามปกป้องชาวปาเลสไตน์ในกาซา เป็นประเทศเดียวที่ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจร้ายแรงต่ออิสราเอล เป็นผลมาจากการปิดล้อมทางเรือ บางคนอาจจะเข้าใจผิด รัฐบาลฮูตีเยเมนเป็นกบฏตามที่สหรัฐกล่าวอ้าง แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเป็นรัฐบาลใช้อำนาจรัฐธรรมนูญประเทศควบคุมทุกกระทรวง กลไกราชการต่างๆ โดยมีอีกสองเขตที่ซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สนับสนุนในระดับผู้ว่าการรัฐ ขึ้นตรงกับรัฐบาลฮูตีที่ออกกฎหมาย คุมตำรวจทหารข้าราชการกินเงินเดือนจากรัฐบาลฮูตี จุดตรวจความปลอดภัยของเยเมนนั้น กฎหมายอนุญาตให้พกมีดกริชปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด รัสเซียแล้วก็ปืนพกได้ เพราะถือเป็นส่วนหนึ่งของชาวเยเมนทุกคน แต่พกมากกว่านั้นไม่ได้จะถูกจับ หนังสือพิมพ์อิสราเอลไฮยอมรายงานว่าผู้อำนวยการท่าเรือไอลัตภาคใต้ริมทะเลแดงยอมรับท่าเรือปิดไปแล้วเป็นผลจากการโจมตีจากเยเมนในทะเลแดง ท่าเรือได้หลุดจากแผนที่เดินเรือชาติต่างๆไปแล้ว มีการล่มสลายทางเศรษฐกิจที่เมืองท่าไอลัตโดยสิ้นเชิง เอลลี่เลนครายนายกเทศมนตรีของเมืองบรรยายสภาพว่าฤดูหนาวนี้ทุกอย่างเงียบเป็นป่าช้า ไม่มีการประชุมงานเทศกาลงานปาร์ตี้ การแข่งขันกีฬา ขีปนาวุธเยเมน ลูกหนึ่งหล่นใส่โรงเรียน แล้วก็ถูกยิงอาวุธใส่ทุกวัน เขาเศร้าใจว่าเมืองไอลัตกำลังจะตายด้วยความเจ็บปวด ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน ผู้อพยพก็จะเดินทางจากไป โรงแรมปิดแล้วก็เลิกจ้างพนักงานประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน เกิดการว่างงานเสียรายได้จากภาษี ทั้งหมดนี้เกิดจากความสมองทึบและก็ไม่แยแสของผู้มีอำนาจรัฐบาลตัดสินใจ วิเคราะห์ว่าถ้าใครติดภาพเก่าว่าเยเมน แค่นักรบรองเท้าแตะยากจน แสดงว่าตามไม่ทันการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของเยเมน วันนี้เขาพิสูจน์แล้วว่าดวลเดี่ยวลูกยาวกันกับสหรัฐยังเหนื่อยหอบแต่เสมอกัน สหรัฐยอมรับว่าเยเมนแข็งแกร่งสุดล้ำหน้าทางอาวุธเกินคาดจริงๆ ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวด้วย แม้ยื่นเสนอเงินให้หยุดเล่นงานอิสราเอล พวกเขาก็จะไม่สนใจ แสดงถึงเยเมนกดดันทำลายเศรษฐกิจอิสราเอลได้จริง นี่คือผลของการจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วที่ผลักดันให้เกิดมหาอำนาจใหม่คุมทะเลแดงที่สหรัฐต้องแหยงแน่นอน